สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาแกะของกันนะคะ สั่งของมาเพิ่มนะคะ ของก็ขึ้นราคาอีกแล้วนะทุกคน โอ้โห ขึ้นราคาอีกแล้ว ขึ้นบ่อยจังขึ้นมา2รอบแล้วนะทุกคนของขึ้นราคามา2รอบแล้วนะคะ อันรอบนี้ก็ขึ้นราคาอีกแล้ว ของทุกอย่าง เริ่มขึ้นราคากันหมดแล้ว แต่ว่าแม่ค้าก็ยังคงราคาเดิมอยู่นะทุกคน พวกหูกระเป๋าพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกอุปกรณ์ ยังพอตึงราคาไว้ให้ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าขึ้นอีกรอบหน้าก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะคะ ขึ้นทุกอย่างเลย อันนี้ก็ราคาก็ขึ้น อันนี้ก็ขึ้นราคานะคะ ทุกคน ขึ้นราคาหมดเลยอ่ะ ตัวนี้จะเป็นสายเปียนะคะ รอบนี้ทางร้านใส่ถุงมาให้ อย่างดีเลยนะทุกคน มีบินด้วย ชิป อันนี้เป็นสายเปียนะคะ ทุกคนสายเปียหนัง รอบนี้เราจะสั่งมาเพิ่มก็คือสีขาวกับสีดำนะคะ สีอื่นๆก็ยังมีอยู่นะ ถ้าใครสนใจสายเปียหนังนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ รอบนี้แบบว่าทางร้านเซฟมากเลยนะคะ เพราะว่าของ หายค่อนข้างจะบ่อยแล้วก็กล่องมาแต่ละรอบนะคะ เยินแตกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสายเย็บขอบนะคะ ทุกคน สายเย็บขอบนะคะ ขนาด1นิ้ว นี่ <coughs> สายเย็บขอบขนาด1นิ้วนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก นี่นะคะ เป็นแม่เหล็กนะคะ ถ้าใครไม่อยากได้ยกกล่องอยากได้เป็น1ชุด2ชุด3ชุดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แบ่งได้นะคะสำหรับแม่เหล็ก แล้วก็กระดุมก็แบ่งเป็นถุงเล็กนะคะ กระดุมก็จะมีเป็นแบ่งเป็นถุงเล็ก ถ้าถุงใหญ่ก็1ถุงก็จะมี1,000ชุดนะ สำหรับราคานะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0930532316 นะคะสำหรับที่ใครที่อยากได้อุปกรณ์ตกแต่ง กระเป๋าสานเส้นพลาสติกนะคะ อุปกรณ์หรือว่าเส้นพลาสติกเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกระดุมนะคะ ก็จะรอบนี้ก็จะ เซฟมาเป็นอย่างดีเลย อันนี้จะเป็นกระดุมขายาวนะคะ ทุกคน 13-12 13-12 มา 2 กล่อง เอ๊ะ สั่งไป 2 กล่องใช่ ได้มา 2 กล่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ <coughs> ก็จะเป็นครอบตอกตัวเจาะแล้วก็จานรองนะคะ ตัวนี้
ตอนนี้เสร็จให้ทุกอย่างเลยจ้ะเนี่ย
ใช่รอบนี้ save มากเลยนะคะ
แสดงว่าลูกค้าอาจจะมีหลุดหายเหมือนเราแกก็เลย
save ใช่
save
รอบนี้แบบ save มาทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าของเราส่วนมากเราจะสั่งของเยอะกันมากเลยนะทุกคน แล้วก็กล่องค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนักนะคะ เพราะว่าแต่ละอย่างก็เป็นพวกเหล็กพวกอะไหล่พวกนี้ค่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะน้ำหนักเยอะนะคะ หนักแล้วก็ กล่องมาค่อนข้างที่จะกล่อง พังมากเยินมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบตอกนะทุกคนครอบตอกแล้วก็ตัวเจาะนะคะ ครอบตอกของเรามีเบอร์เดียวนะ มีเบอร์13นะคะ สำหรับใครที่ถามว่าเบอร์13ใช้ตอกกระดุม8มิลได้ไหมกระดุม8มิลก็ตอกได้กระดุม13มิลก็ตอกได้นะคะ นี่ สำหรับใครที่อยากได้นะคะ เรียกชื่อไม่ถูกก็แคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้แม่ค้าดูได้นะคะ add ไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะทุกคน add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเจาะนะ ตัวเจาะเราไว้สำหรับเจาะอุปกรณ์เจาะหูกระเป๋าพวกนี้ค่ะ <coughs> อันนี้จะเป็นจานนะคะ จานรองเหล็กนะคะ จานรองเหล็กไว้รองตอกกระดุมนะคะ เวลาเราทำพวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ตอกลงตรงนี้เลยก็ได้นะคะ ใช้งานได้หลากหลายเหมือนกันนะคะสำหรับจานรองเนาะ กระดุมของเราได้มา3กล่องอยู่นะคะ เป็นกระดุมขายาวทั้งหมด กระดุมขาสั้นก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งของมานะคะรบกวนแจ้งขนาดให้แม่ค้าทราบด้วยนะคะ ว่าลูกค้ารับเป็นกระดุมขาสั้นหรือขายาว8มิลหรือ13มิลนะคะ ถ้าสั่งเป็นกระดุมมาเฉยๆนะคะ จะได้ขาสั้นปกติไปนะคะ ทุกคน เนี่ย แม่ค้าก็ได้เถียงกับลูกค้าหลายรอบมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาเป็นกระดุม1ห่อ2ห่อ3ห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าก็จะจัดเป็นกระดุม13มิล นะคะ13มิลขาสั้นปกติไปให้ สำหรับใครที่อยากได้กระดุมเล็กเม็ดเล็กๆก็คือจะเป็นกระดุม8มิล นะคะสำหรับใครที่อยากได้กระดุมขายาวก็ต้องระบุมาว่าเป็นกระดุมขายาว เพราะว่าเราจัดขาปกติไปแล้วลูกค้าแจ้งมาว่าได้กระดุมเล็ก ก็เถียงกับแม่ค้าใหญ่เลยโอ้ถ้าไม่ได้ระบุมาแม่ค้าไม่ได้จัดให้นะกระดุมเล็กอะไรเงี้ยค่ะ พอส่งรูปให้ดูอ๋อ ที่ไหนได้ลูกค้าอยากได้กระดุมเป็นขายาว 13 มิลนะคะแต่ไม่ได้ระบุมาแม่ค้าก็จัดเป็นปกติให้นะคะทุกคนสั่งของทุกรอบต้องสั่งทุกรอบต้องแจ้งขนาดให้ละเอียดทุกรอบด้วยนะคะ ว่าสั่งเป็นกระดุมขนาดไหน แล้วก็เส้นพลาสติกด้วยนะคะว่า สั่งเป็นขนาด 6 มิลหรือ 12 มิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสั่งสีมาแจ้งสีมาปกติ เส้นพลาสติกแม่ค้าก็จะจัดเป็น 12 มิลให้เลย ถ้าใครระบุมา 6 มิลแม่ค้าถึงจะรวมยอดให้ 6 มิลนะทุกคน เพราะว่า 6 มิลกับ 12 มิลราคาจะค่อนข้างต่างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกขนาดกลางนะคะ ทุกคน ดอกขนาดกลาง 1ห่อนี่มี 100 ดอกนะคะ 1ห่อ100 ดอก ตัวนี้จะเป็นรวมสีหวานนะคะ ตัวนี้จะเป็นรวมสีทึบ สำหรับอุปกรณ์ที่มาวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะมีมาเพิ่มแค่สายเปียนะคะ เพราะว่า สองรอบที่ผ่านมาที่เราสั่งมานะคะ ไม่ได้ใช้เลยทุกคน พอของมาถึงปุ๊บนะคะ ลูกค้าก็ รับไปปั๊บนะคะ แบบสั่งยกม้วนยกม้วนไป2รอบ3รอบนะคะ ตัวนี้เราไว้ทำสายก็ได้นะทุกคน เป็นสายสะพายสายหิ้วอย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าใครจะทำเป็นตัวปิดปากกระเป๋าก็ได้นะคะ นี่ ตัวนี้ขนาด1นิ้วนะคะ ทุกคนเป็นสายเย็บขอบนะ สายเปียหนังก็มีนะคะ สายเปียหนังแล้วก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีม่วง สีครีม สีขาว สีเทา สีดำ สีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ ใครสนใจเป็นสีไหน สนใจเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีนะ ทุกคนที่ไม่ได้มีมาวันนี้เนาะก็มีหลากหลายเลย ใครสนใจเป็นตัวไหนก็สามารถทักมาถามกันได้นะคะ ว่ามีตัวนี้หรือเปล่า มีตัวนั้นหรือเปล่า หัวแรงอย่างเงี้ยก็มีนะทุกคน เป็นพวกหัวแรงเป็นพวกอันนี้ก็เป็นตัวเจาะตัวครอบตอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถสอบถามได้ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่ที่หัดทำนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะยังไม่ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นสำหรับที่แบบว่าตอก กระดุมนะคะ ใส่กระดุม แต่ถ้าใครที่เพิ่งหัดทำนะคะ ก็ใช้เป็นเส้นพลาสติกแล้วก็สายยางไว้ทำหูกระเป๋าก่อนแค่นั้น พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับตกแต่งทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ